โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผม คลิปนี้แล้วก็มาอยู่กันในเกม Slide in the Wood กันนะครับ คือแบบว่าไม่ไปไหนวะ เฮ้ย ภาพสวยเกมดี เดินทะลุต้นไม้ได้ ว้าว สุดยอด อยากเห็นหน้าตาผู้สร้างเกมเหลือเกิน ว่าทำได้ยังไง <laughs> เท่ เท่มาก เดินทะลุต้นไม้ได้ แล้วไปไหนไม่ได้เลย คือยังไงวะ ให้เราทำอะไรวะ เล่นสไลเดอร์ตรงนี้เหรอ ใช่หรือเปล่าเนี่ยลองขึ้นไปดูซิ ฮัลโหล ไปเลย เสียงยังก็อยู่ในน้ำ กูเล่นอยู่ในน้ำปะเนี่ย แล้วยังไงต่อ ให้เราเล่นเรื่อยๆป่ะ ใช่ป่าวะ ทำไมสไลเดอร์ตรงนี้มันไม่อยู่กลางป่าได้ปะ อืม ไปอีกรอบดิ อุ้ย โอ้โห มืด มืดจัง ทำไมมันมืด แบบนี้ เล่นสองรอบ ตกเย็นเลย สุดยอดเกม เกมนี้สุดยอดมาก รู้อย่างนี้เนี่ย กูเล่นสไลเดอร์อย่างเดียวก็พอแล้ววันๆนะ วันๆก็หมดไปแล้ว แค่เล่นสไลเดอร์ กับฟ้ามืดอย่างนี้ เฮ้ย รอบที่สามมืดจัง โอ้ย มืด อ่ะ เอ้ย ตรงนี้มีอะไร เฮ้ย เฮ้ย เสียง เสียงใครวะ ใครวะ ไปฉาย โอ้ ตกใจหมด มีใครไหม ก่อนจะลงขอดู เฮ้ย อ๋อ เสียงเราเดิน โธ่ ไม่มีใครตามตูดมานะ นั่นคืออะไร ต้องขึ้นไปดู ปึ๊บ มันคือหนังสือพิมพ์ <laughs> เฮ้ย อะไร ใคร ยังไง ทำไมกัน เพราะอะไร ตกใจนะ อะไรวะเนี่ย เกมไม่เล่นสไลเดอร์อย่างเดียวเลยเหรอ หรือยังไง รอบนี้จะมีอะไร โอ้ย รอบนี้ไม่มีอะไรแต่คนหัวลุก เฮ้ยขนลุกขนลุก <laughs> ไม่ได้กลัวนะทุกคนแต่ขนลุก เฮ้ย ตัดเอ้ย อย่าอย่าพอหยุดหยุดหยุด ไว้หยุดไง เฮ้ย เลือด เต็มบันไดเลยมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ มันมาทางไหนวะเนี่ย แสดงว่ามันตกลงมาจากฟ้าปั๊บแล้วก็วิ่งขึ้นมานี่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 นั่นไงอืม เฮ้ย มืออะไรใครนะเฮ้ย <coughs> จะทำให้ตกใจทำไมเรา โอ้โหมีกรีดด้วย อีไฟ ยังไงต่อวะต้องเข้าไปนี่เหรอ จะเจออะไรปะเนี่ย ไม่ไปได้ไหม ต้องไปสินะ อ้าวเอ้ยเอาเฮ้ย เฮ้ย ไม่ทางออกอยู่ไหนทางออก มา ไปเอ้ย ไฟดับ อย่าดับอย่าดับติดติดโอเคเอ้ยติดอืม อะไรเนี่ย เอ้า มันต้องเป็นทางออกสิ ทางออกกูอยู่ไหน แล้ว ทำไมกูมาโผล่ตรงนี้ เอาทางออกกูขึ้นมาเฮ้ยโอ้โหเสียง อืม อย่าสิตกใจ อ๋อนี่ไงทางออก แต่ว่ามาโผล่ตรงไหน ขวามีบันไดซ้ายมีอะไรเนี่ย ไปตรงนี้ได้ปะ ไม่อยากขึ้นบันไดอ่ะ มันต้องมีอะไรแน่ๆเอาโอ้โหทางลาดชันก็ขึ้นไม่ได้ อยู่ที่ไหนวะเนี่ยเขื่อนเหรอ ไปทางนี้แหละ ข้างหลังเดินเอ้ยเฮ้ย วิศพ อีศพพี่อะ อีศพเวนตกใจ เฮ้ยแล้วลองลงไปดูดิลงไปดูได้ป่าวะ อ้าว จิบหายแล้วศพหาย เฮ้ย ล่วงมาจากตรงนี้เหรอ อืม อ๋อเป็นโซ่ตกใจหมด ให้เราเข้าไปข้างในเหรอ อ๋อ ไม่ไปได้ไหม โอ้ มันฟิสิกส์กฎไหนกัน จู่ๆฟ้าก็มืดปั๊บลงมาเลย เหมือนใครเดินเตะปัก เฮ้ย ไม่ อืม มันคืออะไรวะ ถุงขยะเออ เหมือนถุงขยะ กดอี เฮ้ยทำไม ทำไมเต้นแรงขึ้นวะ จะบอกว่านี่คือหัวใจ โอ้ยโอ้โหเต้นคนแรงเลย มาตรงนี้ เป็นยังไงต่อ ลงไปแล้วแล้วยังไงต่อ อืม ทางไหนวะ มาทางนี้เฮ้ย อะไรใคร เฮ้ยใครวะน่ะ ออกไปได้ด้วยตรงนี้ ไปทางไหนวะเนี่ย ใครวะน่ะเห็นแต่หน้า ใครวะ มาสิมาสิเตรียมจุกอะ มาสิ มาดิเข้ามาดิแน่จริงเข้ามาดิ ทางนี้เปิดด้วยเอ้ย อ้าว ไปนะเฮ้ย อุ้ยไฟดับทำไมไฟดับไฟกระพริบ ไม่ ตามมาเลยไม่นะ ขอโทษ ไม่น่าท้าเลย อือหือ อย่าอย่านะ ไปแล้วไม่อยู่แล้ว ขอโทษ ขอโทษ ก็บอกว่าขอโทษไงเรา ปล่อยไป อืมเราช้าด้วยโอ้ย ปล่อยกูไปเถอะ ปล่อยกูไป อย่าตามมา อย่าเอ้ยอย่าตามมา อย่ากรีดด้วยตกใจ อืม กดจนพังแต่ก็ยัง ต้องไปต่อ แล้วคือเสียงแบบอยู่เนี่ยตีตูดมาเลยเนี่ย อย่า เออ เสียงหายไปแล้ว เริ่มเบาลงแล้ว อย่ากรีดไฟฉายอย่าดับ อย่าดับ ติดเดี๋ยวนี้ ติดอย่าดับ ถ้าลงไปไหนวะเนี่ยทำไมลงไปเรื่อยๆวะ จะสุดยัง เฮ้ยสุดแล้ว อ้าว ที่ไหนวะเนี่ย อุ้ย อ้าวเรื่องหายไปไหนวะ แล้วจบยังฮะอ้าวจบแล้ว จบแบบงงๆเอออะไรวะ แล้วคือจบแบบงงๆเลยทุกคน อ่าโอเค งั้นก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ